อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะ ชาก็พามานะคะที่ตรงนี้เลยค่ะ พามากิน พามาอุดหนุนนะคะ กับขนมครกยกถาดละมุนละไมนะคะ นี่เลยค่ะ ตั้งอยู่ตรงข้ามกูโบนะคะ ขายทั้งวันเลยเหรอ
ไม่ไม่พอคน
เริ่มเริ่มบุกเนตังอ่ะ
เริ่มคนเนี่ยนะไม่
อ่าเริ่มจัวบุกเนตังอ่ะ
ปัดซื้อซาปาปุกเลย
สปากุปูเลยหรือไม่ก็สปาบางฮบี จนกว่าของจะหมด
ประมาณนี้ก็มีเล็กคุณเลย ประมาณนี้
นี่ยังมีทั้งหมดกี่หน้านี่
อ่าหกหน้า
หกหน้ามีหน้าอะไรบ้างเอ่ย
มันม่วงปลาทูข้าวโพดต้นหอม มะพร้าวฝอยทองมันม่วง
กันม่วงหกหน้าแต่พี่กีตาไม่ผสมก็ได้ใช่ไหมเราเอาผสมก็ได้ใช่ไหม
แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะเอาเลย
แล้วแต่ลูกค้าถาดเท่าไหร่เอ่ยขายยังไงนี่แบบนี้
ชุดละยี่สิบ
ชุดละยี่สิบบาทเอง
ถ้าขาดนี้สี่สิบห้าบาท
ถ้าถาดที่สิบห้าบาทถูกมาก
แล้วแต่แล้วแต่เลยมันจะเอาหน้าอะไร
อืมมาอุดหนุนได้นะมาอุดหนุนได้อยู่ตรงแถวหอนาฬิกา นี่แล้วก็อยู่ตรงข้ามกูโบ กูโบ โต๊ะขุนมูฮัมหมัดเนาะนี่ ก็จะเริ่มขายหกโมงครึ่งตอนเช้านะ นี่นะคะขนมครกยกถาดละมุนละไมนี่นะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีส่งนะในกลุ่มนะ
ไม่ไม่มี
ไม่ต้องมาซื้อเองนะต้องมาอุดหนุนที่นี่นะเพราะว่าคนขายขายคนเดียว
ใช่
คนขายสวยๆแบบนี้นะคะซื้อตรงนี้คนเดียวนะคะ
อืม
เอ <laughs> อสวยพอบอกสวยนี่พยักหน้าสวย <laughs> อ่า
เดี๋ยวยายยแป้ง
วันหนึ่งนี้ทำเยอะไหมเขาปะแกโลกี่กิโลตอนนี้
Buat dua kilo bek tu ya.
ตัวกิโลประมาณสองกิโลนะสองกิโลก็เยอะอยู่นะอืม
Oh, dah.
ขายที่นี่ที่เดียวเนาะ
Yo.
ขายมานานแค่ไหนแล้ว
ก่อนโควิด
ก่อนโควิดย้ายหลายที่แล้วเนาะเท่าที่เรารู้จักกันนะเท่าที่เรารู้จักกันคือย้ายย้ายหลายที่อะไรอย่างเงี้ย
เออหลายที่มากเลย หลายที่
ก่อนโควิดแต่ก่อนแรกๆเลยคือจะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
อยู่ตรงข้ามก็คืออยู่ฝั่งกูโบนู่นใช่แล้วก็หลังจากที่เขาแบบว่าเออเรื่องที่เรื่องทางก็ย้ายไปอยู่หน้าโรงเรียนพี่มานเนาะ
ใช่ อ่า
เราได้รู้จักกันหน้าโรงเรียนพี่มาน
อ่ายาลดา
ใช่ก็เขามาอยู่ในกลุ่มตั้งแต่แรกๆเลย
ปัจจุบันมาย้ายไปอยู่ข้ามเซเว่น
ย้าย ข้ามเซเว่นใช่ใช่ใช่
คือนานอยู่
นานอยู่
ก็ไป ไปกับอะไร
บาลีเลใช่
มาเลเลแป๊บนึงแล้วก็กลับมาที่เดิม
อ่าใช่ ใช่แล้วตอนนั้นก็ เอ่อคนทำหลายเจ้ามากใช่ไหมมีฮิตอยู่ช่วงหนึ่งเนาะที่แบบไส้ทะลัก แต่ตอนนี้คนอื่นเขาเริ่มหายไปหมดแล้วเขายังอยู่ค่ะแสดงว่าอร่อยจริง ต้องมาซื้อต้องมาซื้อถูกด้วยเดี๋ยวเขากำลังทำให้ดูเนาะร้อนร้อน
อืม
ขายมาหลายปีแล้ว รวมๆมันถ้าตั้งแต่ก่อนโควิดนั้นกี่ปีแล้วซูมองแบบดูว่า
อืม มันสามปีแล้วเนี่ย
สามเอ๊ะโควิดสามปีก่อนโควิดก็ต้อง
สาม เออใช่
ใช่รวมรวม
ไม่อย่าอย่าเดือนเดือนโควิดนั่นแหละ
เอาก็คือพอเปิดปุ๊บก็คือเป็นโควิดเลยอื
เดือนมีนาเนี่ย
ม แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมอาทำดีแล้วใช่ไหม
มีนาค่ะ
คือตรงนี้คนมาซื้ออาหารเช้าได้แหละก็จะมีขายหลายอย่างเนาะ เช้าเช้าเนี่ยก็จะมาซื้อนะข้างๆอ่าเดี๋ยวบอกด้วยอ่ะข้างๆมีปลาต้องโกถึงไม่อยู่ในกลุ่มก็มาซื้อได้นะมีปลาต้องโกมีไก่ย่างตัวดอ
ย่านะติกายก็อร่อย
อ่า ใช่ดอกเวดอกกาปอคือมีโรตีปลาเยด้วยนะมาช่วยกันอุดหนุนได้นะตอนเช้าเช้า นี่เธอดูเฮ้ยจะสุกแล้วจะสุกแล้ว
อย่างอย่างย่างอีกแล้ว
ก็ต้องให้ฐานมันสุกก่อนแล้วก็ใส่ไส้นะ
อ่า
กรอบๆนะเช้าๆกินกับกาแฟแต่อสุดยอดนี่ มาอุดหนุนได้นะเขาขายคนเดียวไม่มีคนส่งก็ใครที่ผ่านไปส่งลูกส่งอะไรก็ อุดหนุนได้ ปกติขนมครกหาทานยากแล้วเนาะตอนนี้ อ่ะมีอะไรฝากไว้ไหมมีอะไรฝากไว้ไหม ไม่มีฝากให้มาอุดหนุนเยอะๆไปบริซีนี่แหละ
เออใช่
สุกยังสุกยัง แต่
เดี๋ยวรอให้แห้ง
แต่ต้องรอต้องรอให้แห้งก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะหยอดไส้เข้าไป ขายแต่หกโมงครึ่งจนถึงของหมดทุกวันไหมมีขายทุกวัน
ทุกวันทุกวันแต่ว่าพรุ่งนี้หยุดพรุ่งนี้
มีวันหยุดไหม อ่ะพรุ่งนี้หยุด
อ่าเพราะว่าต้องไปส่งออเดอร์
อ่าเอาพรุ่งนี้มีออเดอร์ในกลุ่มเหรอ
ของไอ้นั่นอาหารเกาหลี
อาหารเกาหลีไหนอ่ะ
ไก่บอนชอนกับเป๊ะ
อ๋อลูกกลับมาใช่ไหมเอาตอนนี้มีเปิดรับออเดอร์ในกลุ่มก็คือพรุ่งนี้มีส่งในกลุ่มใช่ไหม
อ่าแต่พี่ไม่ใช่ขนมครกนะ
เอาเป็นไก่บอนชอน
อ่าไก่บอนชอน
ถ้าเกิดว่าวันไหนวันไหนแบบยูวาแก้แจ้งในกลุ่มได้นะว่าวันนี้ไม่ขายคนจะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เกิดแบบว่า
อ่าใช่ค่ะ
ชาเอาลงแล้วก็เดโมนำไอบุรีก็ตัดดอกไอ้ตัว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้ง
เดี๋ยวพอเอาลงก็เดี๋ยวแจ้งวันไหนก็คือแจ้งเลยอะตอนวันนี้ไม่ขายโพสได้โพสได้
เดี๋ยว <laughs> ได้ได้ได้
บางคนมาแล้วแบบผิดหวังไงตั้งใจจะมากินอะไรอย่างเงี้ยจะซื้อกิน อันนี้คืออย่าดูสภาพเพราะแสดงว่าขายดีมากนะคะดู
น่าก็น่า
เนี่ยอุ้ยดูดูไส้ดูไส้เดี๋ยวไปแอบดูไส้นิดนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
นี่มีไส้เขาจะหมดแล้วเพราะว่ามาสายแล้วเนาะ
อืมน่าน่า
แน่ก็จะมีไส้ต่างๆฝอยทองข้าวโพด มะพร้าวอ่อนมันม่วงฟักทองแล้วก็ต้นหอม นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะรอหยอดไส้ นี่ นี่นะคะขนมครกใครอยากกินขนมครกเนี่ย ยี่สิบบาทนี่ยี่สิบบาทถูกมากเลย อิ่มได้ทั้งครอบครัว จะเอาไส้รวมไส้อะไรได้หมด รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเราจะอยากดูตอนร้อนๆมันก็หยอดไส้ นี่เดี๋ยวจะเริ่มหยอดแล้ว น่ะ หยอดหยอดหยอด อืมแล้วก็ปิดอีกนานไหม kena matok lama lagi
อันนี้ปิดฝาได้เลย
ปิดฝาฮะ แป๊บเดียวใช่ไหมท่านี้นะ เพราะว่าไส้ส่วนใหญ่ก็สุกแล้วใช่ไหม
อ่าใช่
ก็รอแป๊บหนึ่งอ่าให้ให้กรอบๆนิดนึงก็จะได้กินแล้วนะคะ ว้าว ขนมสุกแล้วนะคะ ดูน่าทานมากๆเลย ยังไงก็ขอฝากร้านนี้ด้วยนะคะ ร้านขนมครกยกถาดละมุนละไมนะคะ ฮาลาลนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกูโบนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะคะ อร่อยหวานน้อยนะคะ ชิมแล้วนะคะ ยังไงฝากร้านนี้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ